หลานก็ได้แต่ก่อนเมียผมบ่นประจำครับบ่นมาประมาณ15 ปีแต่ถามว่าผมกลัวเมียไหมผมไม่เคยกลัวเมียครับถ้ากลัวไม่อยู่ถึง20 ปีแต่เกรงใจเฉยๆตอนนี้ที่ได้เลิกบุหรี่นะครับเพราะว่ามีหลานตัวผมเองก็สูบบุหรี่มาประมาณ10 กว่าปีครับ รู้ว่าสุขภาพจะไม่ค่อยดีครับหายใจติดๆขัดๆก็เลยลองมาเลิกดูเลิกได้ประมาณสักเดือนหนึ่งกลุ่มอสมก็มาเยี่ยมที่บ้านนะครับว่าเลิกบุหรี่ไหมอยากเลิกไหมผมก็บอกว่าผมเลิกครับเลิกได้1 เดือนทีนี้อสมก็มาแนะนำครับว่าให้ร่วมโครงการนวัตกรรมเลิกบุหรี่ผมก็ได้ครับแล้วก็หาเพื่อนอีกคนนึงผมก็ได้นะครับน้องอำนาจครับดุมนาหาดมาเป็นคู่ ก็พอดีทางอสมก็แวะเวียนไปถามประจำนะครับก็ขอบคุณอสมทุกท่านที่ได้ไปให้กำลังใจนะครับไปสอบถาม และสิ่งที่ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ก็มี สมุนไพรโป่งฟ้าครับก็อสมไปทดลองนะครับ ไปลองเคี้ยวดูครับตอนแรกก็ มันจะช่วยยังไงก็ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงผมก็ว่ามันหวานๆครับลองชิมได้ครับไม่เมาครับ ไม่ตายครับถ้าตายผมตายก่อนแล้วลองชิมดูนะครับ ครับลองดูนะครับอมคนละนิดนะครับรสชาติเป็นยังไง
หวานหวานครับหวาน
หวานครับรสชาติจะเหมือนผิวส้มกลิ่นคล้ายๆผิวส้มเขียวหวานนะครับ ลองชิมดูนะครับ ครับ แบ่งๆกันชิมนะครับเอาทางนี้ลองหน่อยครับ เมื่อเคี้ยวไปแล้วถูกลิ้นนะครับจะทำให้ลิ้นนี่ได้ที่เราสูบบุหรี่ลงไปจะเปลี่ยนรสชาตินะครับจะมีแบบ บุหรี่ที่เคยหอมหวนมันจะเหม็นนะครับอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนนะครับสมุนไพรโป่งฟ้านี่ดีครับ ขอบคุณอสมนะครับที่นำไปให้นะครับ ก็มีการกดจุดนะครับที่ปลายนิ้วแม่โป้งนะครับกดอยู่สี่เหลี่ยมนะครับ จะมีอยู่สี่ด้านเดี๋ยวขออสมนะครับเป็นผู้ชี้หน่อยครับ ก็คือนะครับกดเนี่ยครับแบ่งเป็น4ส่วนนะครับก็จะมีส่วนที่1กับตรงนี้ กดขึ้นลงนะครับครั้งละ40ทีละ40 ครั้งนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้จะแบบเวลาเรารู้สึกอยากสูบบุหรี่ถ้ากดตรงนี้ปั๊บมันทำให้ลืมๆเพลินๆนะครับว่าไม่อยากสูบบุหรี่ ครับปกติแต่ก่อนผมก่อนที่เลิกบุหรี่เนี่ยพอกินข้าวปุ๊บอยากสูบบุหรี่ครับกินกาแฟอยากสูบบุหรี่จากนั้นมาผมก็มาทำตามที่อสมแนะนำนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือกินข้าวปุ๊บอยากสูบบุหรี่ทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่สูบแล้วครับก็เลิกเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อย่างนี้นะผมถามนี้นะ เพราะว่าท่านพอเวลากินข้าวแล้วอยากสูบพอกินข้าวปั๊บเคี้ยวนี่ตามเลยใช่ไหม
ไม่ครับตอนแรกทดลองก่อนอันนี้จะเคี้ยวเวลาแบบคืออยู่เฉยๆว่างๆครับลองเคี้ยวดูครับเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วเอาบุหรี่มาสูบมันจะสูบแค่ประมาณ2 ครั้งมัน บุหรี่มันเปลี่ยนรสชาติแล้วมันเหม็นๆก็ ขว้างทิ้งไปเรื่อยๆครับเลิกไปเลยครับ
ผู้ใหญ่รู้ครับ
ครับ
หานะครับใบโป่งฟ้าแล้วใบโป่งฟ้านี่ไปหามาจากไหนครับ แล้วใครค้นพบว่ามันเป็นนวัตกรรมที่จะใช้เลิกบุหรี่ได้ครับ
ได้ค่ะสมุนไพรโป่งฟ้าตัวนี้คือที่ทางอสมเราที่ไปศึกษาดูงานที่ โครงการไร่หัวมันของโครงการพระราชดำรินะคะคุณวาสนาแสงงามอสมหมู่หนึ่งนะคะท่านได้ซื้อมาปลูกไว้ที่บ้านก็พอมาถึงการนวัตกรรมเราก็เลยคิดถึงตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ
เลยเอามาลอง แล้วเลยมันได้ผล ครับแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ากดจุดนะกดตอนไหน
ตอนว่างๆครับคือแบบ คือตอนที่แบบอยากสูบบุหรี่ครับก็มากดให้มันเพลินๆไปครับมันแบบมันก็ช่วยได้แบบคือมันกระตุ้นแบบ อะไรต่อมที่อยากสูบบุหรี่ทำให้เราไม่อยากสูบครับคือมันเหมือนมันเพลินๆทำอะไรเพลินๆครับ
ปกติเดิมน่ะสูบวันละกี่ซอง
ก็ประมาณซองครึ่งครับ
ซองครึ่งตอนนี้เหลือกี่ซอง
ครับ ตอนนี้ไม่เหลือเลย
อ๋อคิดว่ายังเหลืออยู่
แต่อาทิตย์แรกนี่เกือบตายครับ
เป็นไงเล่าดิ
คือมันพูดไงครับมันกินข้าวปุ๊บมันก็นึกถึงบุหรี่ทันทีครับก็อยากจะสูบพอตอนเช้ากินกาแฟปุ๊บมันก็อยากสูบอีกก็ทำใจครับตอนแรกก็เอาประมาณสักครึ่งมวนก่อนแล้วก็มาลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันอยู่ที่ใจครับ
โดยใช้ไอ้พวกนี้ช่วย
ครับตัวนี้ช่วยหมากฝรั่งลูกอมครับได้อะไรก็เอานั้นเข้าปากไว้ก่อนนะครับ
นวัตกรรมช่วย ครับ
คือ มันอยากสูบครับแต่มันทรมาน
หลังจากเลิกมาแล้วชีวิตดีขึ้นไหม
ก็รู้สึกว่าหายใจก็คล่องขึ้นทำงานแต่ก่อนเคยทำแบบ10 นาทีเหนื่อยเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นประมาณ15 นาทีประมาณนี้ครับ
น้ำหนักขึ้นไหม
น้ำหนักขึ้นประมาณ2 โลครับ 3เดือน
เมียชื่นชมไหม
เมียแต่ก่อนบ่นเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่นเหมือนเดิมครับแต่ชมขึ้นมานิดนึง
แล้วตังค์เหลือในกระเป๋าไหม
ครับ ตังส่วนมากเมียเก็บหมดครับ
เอาแล้วที่ค่าบุหรี่เอาไปไหน
ก็แต่ก่อนขโมยเมียครับซื้อบุหรี่เดี๋ยวนี้ไม่ขโมยครับเลิกนิสัยขโมยแล้วครับผม
อ๋อ นั่นเห็นไหมล่ะดีมากเลย
แต่เมียผมเป็นคนที่หาเงินเก่งครับ
ครับ
คือหาเงินเก่งมากผมซ่อนไว้ตรงไหนนี่หาเจอหมดครับ
โอ้ ย คุณสมบัติพิเศษ
ผมก็ครับผม
เอาอีกคนนึงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย อันนี้วัยรุ่นด้วยเนี่ยสูบมานานหรือยังครับ สูบมานานตอนนี้เหลือวันละกี่ตัวครับ เอาไม่เหลือนะเอาท่านทำยังไงลองเล่าให้ฟังทำไมเลิกได้
แรกๆก็เหมือน น้านี่แหละครับ
ทำยังไง
ก็ที่แรกก็
อ๋ออยู่ใกล้กันเลยปรึกษากันเห็นคนนี้เลิกได้เลยมาถามเขาทำยังไงเอาใบนี้ไปเคี้ยวไปกิน ครับแสดงว่าใบนี้มีประโยชน์และได้ผลเพราะนั้นต้องขยายต่อเนาะเป็นนวัตกรรม มีท่านใดจะเพิ่มเติมเสริมไหมครับ ไม่มีผมโยนไม้ให้กรรมการถามครับ